สวัสดีครับ สวัสดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้ผม Rtee channel ได้เมนูนี้ครับพี่น้อง ยำตีนไก่ครับพี่น้องเผ็ดๆแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องครับ เนี่ยพี่น้อง ตีนไก่กรึบๆเลยครับ ตีนไก่เล็บมือนางนี่แหละครับพี่น้องมา แซ่บๆนำกันพี่น้อง กับผักสดๆกรอบๆเฮาบักแตงน้อยครับ อันนี้บักแตงน้อยสวนพี่น้องบ่ได้ซื้อค่าบักแตงซื้อมันสิน้อยน้อยกว่านี้มาแซ่บๆนำกัน ใส่เลยพี่น้องสองตอน พริกเน้นๆพี่น้อง ถาดใหญ่ๆผู้เดียวพี่น้อง จัดจ้านเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บนัวขนาด บ่ต้องแทะพี่น้อง สดใส่เป็นคำเลยครับ น้ำยำเข้มข้นขนาดนี้เนี่ย สดเอาพี่น้อง 3-4 ตอนเลยเนี่ย จวดจ๊าดแท้พี่น้อง มื้อนี้บ่ได้หาเคลียร์ตอนบักพริกยากครับพี่น้อง มีทุกตอน <laughs> มีทุกอัน นั่น ใส่ทั้งอัน พริกสด พริกแห้ง พริกป่น เหงื่อสัตว์ออกกับหม่องเลยพี่น้อง กำลังพอดียำกรึบๆพี่น้อง เผ็ดสุดยอด พี่น้อง ตีนไก่เน้นๆ เผ็ดสุดยอดแล้วมื้อนี้ แดงจึ่งขึ่งเลยพี่น้อง โอ้ ว่าสิเอาให้เบิดพี่น้อง บ่เบิดดอกเด้อครับ ทั้งเผ็ดทั้งหลายพี่น้อง แซ่บสะใจขนาดพี่น้องมื้อนี้